สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับ Kitchen B นะครับ วันนี้ Kitchen B จะพามาทำเมนู ป่นปลาทูนะครับ วัตถุดิบก็จะมีปลาทูนะครับ Kitchen B ก็จะใช้เป็นปลาทูสดย่างนะครับ พริกอ่อนย่างนะครับ หอมแดงย่าง กระเทียมย่างนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นกะปิ Kitchen B ก็เอาไปห่อใบตองแล้วก็ย่างนะครับ จะได้มีกลิ่นหอม นี่ก็เป็นพริกแดงจินดาย่างนะครับ แล้วก็จะมีมะนาว น้ำปลา น้ำตาลทราย ผงปรุงรส มีชูรสนิดหน่อยนะครับสำหรับใครที่ไม่ชอบผงชูรสก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นวิธีการทำแล้วนะครับ วันนี้ Kitchen B ใช้วิธีการปั่นนะครับ เป็นวิธีการทำง่ายๆสำหรับบ้านใครที่ไม่มีครกประจำบ้าน ก็ใช้เครื่องปั่นก็ได้สำหรับใครที่ชอบแบบหยาบๆนะครับ ไม่ละเอียดมากก็สามารถใช้ครกตำก็ได้นะครับ แล้วแต่ชอบเลยครับผม ใส่พริกลงไปนะครับ ตามด้วยพริกแดงจินดาย่างนะครับ วันนี้ Kitchen B ก็ทำค่อนข้างเยอะนะครับ สำหรับใครที่ทำน้อยหรือทำแค่พอทานก็กะเครื่องเอาตามชอบได้เลยนะครับ ใส่หอมแดงนะครับ เครื่องทุกอย่างเราจะนำไปย่างนะครับ เพื่อให้มีกลิ่นหอมนะครับ ไปก็จะเป็น กระเทียมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็จะปั่นเครื่องตรงนี้ให้ละเอียดพอประมาณก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาปรุงกันนะครับ ครับ พอเราปั่น เครื่อง ไปแหลกประมาณนึงแล้วนะครับ เราก็ใส่เนื้อปลาทู เนื้อปลาทูก็จะเป็น ปลาทูสดนะครับ เรานำไปย่างนะครับ เพื่อให้มีกลิ่นหอมนะครับ ครับ นี่ก็จะเป็นกะปินะครับกะปิ Kitchen B ก็จะนำไปห่อใบตองและก็ย่างนะครับ จะทำให้กะปิของเรามีกลิ่นหอมมากขึ้นนะครับ ทีนี้เราก็จะเริ่มปรุงแล้วนะครับ เริ่มด้วยผงปรุงรสนะครับ ใครชอบรสชาติประมาณไหนก็ปรุงได้ตามใจชอบเลยนะครับ น้ำตาลทรายนะครับ ตามด้วยผงชูรสนะครับ สำหรับใครที่ไม่ทานชูรสก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ตามด้วยน้ำปลาครับผม ใครชอบรสชาติประมาณไหนก็เดี๋ยวพอปั่นแล้วก็ลองชิมแล้วก็สามารถปรุงได้ตามใจชอบเลยนะครับ ต่อไปตามด้วยมะนาวครับผม ครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะปั่นแล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนปั่นเสร็จเรียบร้อยนะครับว่าจะน่ารับประทานขนาดไหนนะครับ ครับพอเราปั่นไปสักพักหนึ่งนะครับเราก็เติมน้ำต้มสุกสักนิดหนึ่งก็ได้นะครับ เพื่อ ไม่ให้น้ำพริกของเราแห้งเกินไปนะครับ โอเคครับ โอเคครับนี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ ป่นปลาทูนะครับ ใครที่อยากทำทานเองที่บ้านก็สามารถดูตามคลิปแล้วก็ทำง่ายๆได้เลยนะครับ สำหรับเครื่องนะครับที่เป็นเรานำไปย่างนะครับ ถ้าแถวบ้านเรามีตลาดที่เขาย่างไว้แล้วนะครับก็สามารถซื้อแบบสำเร็จมาได้นะครับ มาถึงแล้วก็แค่เอามาแกะแล้วก็เอามาปั่นปรุงรสแค่นั้นก็ได้ ป่นปลาทูทานเองง่ายๆที่บ้านแล้วนะครับ ทานคู่กับผักสดๆแล้วก็ผักลวกนะครับต้องบอกว่า อร่อยสุดยอดเลยครับ ครับวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับเมนูป่นปลาทูนะครับ สำหรับใครที่ชอบนะครับก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Kitchen B ในการทำ EP ต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม